สวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับวันนี้ครับเอานกมาให้ FC ครับที่ FC ถามหาว่า หาได้บางอย่างครับบอกเนี่ยกำลังหาอยู่ครับนี่ครับนี่ครับเป็นนกสีดำครับนี่ครับเซียนสอเต็มเลยครับนี่ครับให้หามาให้แล้วครับนี่ อยากได้ก็โทรหาโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีเลยครับนี่ครับจะได้จัดส่งครับดำว่าดำครับกุกเดียวครับนี่ครับเซียนสอครับนกสีดำครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับไปหามาให้แล้วครับนี่ครับ TFC อยากได้ครับ นี่ครับนกหายากครับ ใครมีไว้ก็ดีครับเป็นมงคลครับนี่ครับ ครับนกดำครับกุกเดียวคาลมครับนี่ครับนี่ครับ เทียนสอเต็มหน้าอกเลยครับ นี่ครับ นี่สายต่อด้วยครับนี่ครับ นี่ครับดูครับเซียนสอเต็มเลยครับดูครับนี่สีดำครับ นี่คุณโอนผมส่งคุณไม่โอนผมก็ไม่ส่งครับโทรสอบถามได้ครับนี่ครับ มาแล้วครับรีบเลยครับรีบเลยครับของดี มีน้อยครับของหายากครับนี่ครับ รีบกันเลยรีบกันเลยครับนี่ครับ จะได้จัดส่งครับ นี่ อย่าลืมกดติดตามนกเขาใหญ่ลพบุรีครับสวัสดีครับ